ของโปรดเลยนะครับ นานนานนานแล้วนะครับ ไม่ได้กินนะครับผม โอ้ คิดถึงลูกชายครับ ผูกติดติดกันนะครับผม แต่คิดถึงลูกมากแม่ขัน ผูกใกล้ๆกันนะครับผม แต่แม่ขันไม่ไหวที่จะคิดถึงลูกนะครับ กลัวลูกหนีหายนะ <laughs> ขอเช็คเสียงหน่อยเร็ว มงคลขอเสียงหน่อยครับหน่อยเร็ว ขออีกขออีก ครับรอๆยาวๆ ขอเสียงด้วย มงคล ขอเสียงเร็ว ดังๆ ดังๆยาวๆ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับช่องพังขันเงินทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม วันนี้เลิกงามยามดีนะครับ แม่ขันและก็ลูกพายมงคลน้อยนะครับ ออกออนทัวร์กันแล้วนะครับ วันนี้ ก็มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับผม มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ ก็วันนี้ก็เอาลงไป <coughs> เข้าป่ากันแล้วนะครับแม่ขันและลูกพายนะครับ เข้าป่ากันเรียบร้อย ครับวันนี้ก็ เกือบจะค่ำแล้วนะครับผม เดินทางออกมาตอน บ่ายเลยนะครับ เพราะว่าช่วงเช้ารถของเรา ซ่อมยังไม่เสร็จเนาะ เมื่อเช้านี้ แม่น้ำเงินนะครับผม แม่น้ำเงินของเรา น้ำมันเบรกนะฮะลูกยางเบรกรั่วซึมนะครับ ควานหลายก็เลยซ่อมเองนะฮะที่บ้านเลยนะ วันนี้ก็เตรียมกับข้าวนะครับ ของ สำหรับแม่ควานก็เตรียมกับข้าวไว้กินตอนเย็นนะครับ ตอนค่ำนะครับ วันนี้ก็จะได้ สวัสดีค่ะ
ตำส้ม
วันนี้
ยำบกฮุงจ้ะยำบกฮุง
วันเมื่อนี้
เมื่อยรถไหมจ้ะ
ตำสมบักฮุงเด้อพี่น้อง ตำสมบักฮุงกินกับหยังบัดนี้
กระทอดปลา
ทอดปลาปลาหยังน้อ
ปลาขาว
ปลาขาว
อยู่ใส่บุญนี่ อยู่ตึงเทิงบุญบ่
นี่ครับสัมภาระของเรา ครับควานเทียวก็มานะครับ วันนี้นะครับ ผมควานหลายก็พาลูกๆ มา พัก ก่อนที่จะเข้าบ้านวันพรุ่งนี้นะครับผม นี่คือป่านะครับ ป่าที่แม่ขัน แล้วก็ลูกพายมงคลน้อยนะครับ ไปกินนะครับ ก็จะมีนี่ครับต้นโจด ต้นโจดเด้อพี่น้องนี่ต้นโจดคือกอไผ่นี่ละแต่ว่าใบเหี่ยวๆนะครับ พี่น้องคงสิฮู้เนาะ นอโจดก็แซ่บๆแท้เด้ แต่ว่าช่วงนี้ก็นอโจดกำลังจะออกนะครับ ฝนกำลังมาเนี่ยครับผม นอโจดยังบ่ทันเห็นนะครับผมเพราะว่าคนหลายก็บ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ เข้าไปในป่าก็ได้นะครับ แม่ขันอยู่ด้านในนะครับ กับลูกพายนะครับ เดี๋ยวควันลายจะพาไปดูแม่ขันกับลูกพาย อยู่ในมากนะครับ ได้ยินแต่เสียงลูกพายมงคลน้อยนะครับผม ด่านแรกก็คือ ลูกพายมงคลน้อยนะครับผมโอ้โหหญ้าเพียบเลย นี่เรามาเจอรอยเก่านะครับ รอยที่มีช้างเข้ามาพักก่อนเรานะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าเชือกใดนะครับผม วันหลายไม่รู้ไม่ทราบด้วยนะครับ ว่าเชือกใดบ้างที่เข้ามานี้นะฮะ น่าจะเป็นช้างเชือกเดียวนะครับผม ช้างเชือกเดียวนะฮะ นี่ครับรอยเขามานอนที่นี่นะครับผมรอยมากินมาเล่นมานอนที่นี่นะครับ ไม่ทราบว่ามาพักตอนกลางวันหรือว่า ตอนกลางคืนนะครับ แม่ขันอยู่ไหนเนาะ ครับดูครับหญ้าโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่ เป็นหญ้าโจดแล้วก็กอโจดกอเพกครับพี่น้อง นี่หญ้าเพกก็มี หญ้าโจดก็มีนะครับ ใส่แม่คาน แม่ขันอยู่ใส่นอ ส่งเสียงหน่อยแม่ขันเอ้ย เห็นแต่หลังตะคุ่มตะคุ่มนะฮะ โอ้ย ปลาบักเล็บแมวพี่น้อง โอ้ได้ยินเสียงแล้วนี่ไงครับแม่ขันนะครับ ดูครับ วันนี้อันโดชาเลยนะครับอาหารเพียบนะครับ แม่ขันของเรานี่สุดยอดแล้วนะครับผม นี่ ได้กินอาหารเพียบเลยนะฮะ อร่อยสุดแน่นอน นี่ ของโปรดเลยนะครับ นานนานนานแล้วนะครับไม่ได้กินนะครับผม โอ้ คิดถึงลูกชายครับผูกติดติดกันนะครับผมแต่คิดถึงลูกมากแม่ขัน ผูกใกล้ๆกันนะครับผม แต่แม่ขันไม่ไหวที่จะคิดถึงลูกนะครับ กลัวลูกหนีหายนะ <laughs> นี่ฮะแม่ขันอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วไปดูลูกพายกันก่อนนะครับผม ว่าจะอยู่ตรงไหนครับ นี่ลูกพายของเราอยู่ใกล้ๆครับผม ไม่ไกลกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับลูกมงคลนะครับผม โอ้โห เห็นโผล่นิดเดียวนะครับ <laughs> นี่ฮะ โผล่นิดเดียว นี่ หญ้าท่วมเลยนะครับผม โอ้โหหญ้าท่วมตัวไปเลยนะฮะลูกมงคลน้อยนะครับ นี่ครับ โอ้โห หญ้าเยอะมากนะครับผม มงคลน้อยของเราหญ้าเยอะเลยนะฮะ เพียบนะครับ อาหารการกินของเขาเยอะแยะมากมายนะครับ ครับ ลูกพายมงคลน้อยนี่ของโปรดเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดครับไม่เคยได้เจอไม่เคยได้กินนานแล้วด้วยนะครับ สุดยอดสองแม่ลูก อัดเข้าไป วันพรุ่งนี้ขอให้โชคดีโชคหมานเด้อได้กินหญ้าเยอะๆ พาคุณพ่อไปหา คะแนนให้ได้เยอะๆเด้อพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพลายออกไปด้านนอกแล้วกันเนาะ ไปดูแม่ควานทำกับข้าวก่อนนะครับ ขอเช็คเสียงหน่อยเร็ว มงคลขอเสียงหน่อยครับหน่อยเร็ว ขออีกขออีก ครับรอๆยาวๆ ขอเสียงด้วย มงคล ขอเสียงเร็ว ดังๆ ดังๆยาวๆ นี่ครับของแท้ต้องเสียงยาวครับผม นี่ครับออกมาจากป่า ก็ที่นอนของเราก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นี่ครับที่เคยนะครับ เหมือนเดิมนะครับศาลาพักญาติเหมือนเดิมนะครับ ดูลูกๆยังไม่ได้กางเต็นท์นอนนะครับเพราะว่ายังไม่มืดไม่ค่ำตอนนี้เดินทางมาไกลก็เลยพักผ่อนหย่อนใจกันก่อน ผูกเปลนอนเล่นกันนะครับ ตอนนี้เด็กๆเริ่มหิวกันแล้วนะครับผม มีมังมงมาม่า เริ่มก่อนผู้ใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าคุณแม่ยังไม่ได้ทอด ปลานะครับผม ยังไม่ได้ตำมะละกอ ยังว่าถ้าได้ตำสมล่ะ
บอจ้าเดี๋ยวแป๊บนึง
ลูกไส้ หิวแล้วครับผม นี่ครับ <laughs> ทั้งคณะแทบทีมงานของเราวันนี้นะครับมา5 คนนะครับ อันนี้ก็มีลูกหลายนะครับ ผมควานหลายคือกัน ซื้อคือกันกับควานหลาย <laughs> หลายต่อหลายมาน้ำกันครับ ผมเลยมันก็ระเบิดเถิดเทิงแหละครับ พี่น้อง นะครับ ตอนนี้กำลังหิวกำลังหิวนะครับ เดินทางมาไกลนะครับ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะฮะ
เอาตัวไหนไปก่อนลูกมา
กำลังหิวกันนะฮะโอ้โอ้ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อ
ต้มน้ำวิธีใหม่
โอ้อะไรเหีย
<laughs> ไม่มีกาน้ำร้อนนะครับ
นี่คือ ต้มน้ำใส่ มาม่า
เป็นไรคะเฮีย เฮียอะไรแบบไหน หัวหรือเปล่า
ใส่หลายเกิน
มันบีบเนาะ
เมียนหรอมั้งมันกันเนาะ
มันแน่น
ไปล้างเอา
ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินของเรานะครับ ก็ต้องฝาก ก็ ขอหลายขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมรอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ควันหลายแล้วก็ ลูกๆนะครับก็ขอ ลาไปก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ดิว
ครับ